แม้นกกระจิบเหลืองในตำหนักจะส่งเสียงร้องอย่างสดใส แต่เพราะในใจเจ้ามีความแค้นจึงไม่สนจะชื่นชมมัน เห็นนกนางแอ่นที่อยู่กันเป็นคู่บนคาน ในใจของเจ้ายิ่งริษยา คับแค้นและชิงชัง ผ่านฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว แล้วยังเหลือสิ่งใดอีก เกียรติยศของเจ้า ไม่เหลือแล้ว มีเพียงผมขาว และใบหน้าที่เหี่ยวย่น นี่เป็นชีวิตที่พวกเจ้าปรารถนาเหรอ เราขอสั่งให้พวกเจ้ากลับจวนไปซะ แทนที่จะรอชีวิตที่อาจไม่มีโอกาสได้เจอสามีของตัวเอง เหตุใดไม่หาบุรุษธรรมดาและก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายเงียบสงบล่ะ เราขออวยพรพวกเจ้าให้ค้นหาความสุขของตัวเองเจอ
โอ้ยคิดหนักเลย
ฝ่าบาทมิได้ ได้โปรดไตร่ตรองอีกครั้ง
ฝ่าบาท ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ ไม่จำเป็นต้องสงสัย
เสด็จแม่กล่าวได้ถูกต้อง ในวันนี้เราจะบอกพวกเจ้าอย่างจริงจัง เราไม่ได้ชอบพวกเจ้า เพราะในใจเรามีเพียงแค่ฮองเฮา
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง